วันนี้นะคะ เอามาฝากไว้สำหรับใครที่จูนจิตตัวเองไม่เป็น ทุกคนคาถาใดบนโลกใบนี้จะเกิดฤทธิ์เกิดผล จะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อเราฝึกจิตเราก่อนนะคะ วันนี้คาถาเงินล้านน่ะ มันจริงไหมมันเรียกเงินจริงได้จริงไหม คนทำล้านคนมันจะได้ล้านคนไหมล่ะทุกคนไม่ได้ แต่คนที่สวดคาถาเงินล้านเราได้เงินน่ะ สวดทุกวันสวดโดยที่ไม่หวังอะไรนะก็คือสวดอ่ะอยากก็จริงๆลึกๆก็คืออยากได้เงินล้านแหละถึงสวดคาถาเงินล้านคุณฟังครูให้ดีนะคะคีย์แล้วนะ ถ้าเราสวดคาถาทุกบทที่เราเชื่อ ครูสวดทุกบทเลยทุกคนอะไรดีสวดนะคะคาถา เราไม่รู้สวดคาถาเงินล้านก็หวังเงินล้าน สวดบทท้าวเวสสุวรรณก็ให้ท่านคุ้มครอง สวดบทอะไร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 เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราสวดทำไม ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาไม่มาทันที แต่ เขาจะค่อยๆมาอย่างคุณภาพ คุณดูครูก็แล้วกันนะคะครูทำอะไรไม่แตกต่างจากคุณเลยนะ เพราะว่าครูมาจากการติดลบ30 ล้านด้วยซ้ำแต่ทำไมวันนี้ครูถึงรวยมากครูไม่ได้ทำอะไรแตกต่างจากคุณเลยขายออนไลน์เหมือนคุณไลฟ์แบบคุณเลยเนี่ย แต่ทำไมชีวิตครูอ่ะดีเบอร์นี้ล่ะ เพราะครูรู้กุญแจสำคัญไงคะ ครูรู้กุญแจสำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะทำจิตเราให้เชื่อเรื่องสวดมนต์ให้ได้ ฝึกจิตเราให้เชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีให้ได้ฝึกตลอดไม่โกรธไม่โกรธใครไม่เกลียดใครใครทำให้โกรธก็รู้อะค่ะว่าทำอีกแล้วเหรอแต่ปล่อยเลยค่ะทุกคนปล่อยเลยอย่าเอามันมาใส่ใจเราเดี๋ยวมันชนะเรานะคะปัดมันทิ้ง หลังจากนั้นสวดมนต์ครูสวดมนต์เลยค่ะทุกคนครูพูดเรื่องจริง คุยกับบอสไประหว่างทางครูก็สวดมนต์ในการที่สวดมนต์แล้วทำไมรวยได้ทำไมมีเงินได้ทำไมถึงสวยได้ทำไมถึงไม่ป่วยเลย8 ปี เพราะเราเชื่อค่ะเพราะจิตเรามันเชื่อมันฝึกทุกวันเลยทีนี้โอ้ยสวดมนต์แค่ไม่ถึงชั่วโมง ทำงานนิดเดียว ทุกคนไม่ได้ทำงานวัวตายควายล้มเหมือนสมัยก่อน แต่ผลตอบแทนเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ลองเชื่อนะคะฝึกเชื่อทุกคนอะไรสำคัญคะจิตและใจสำคัญที่สุดทำไมครูรวยทำไมครูสวยทำไมครูสุขภาพดี เพราะความเชื่อของครูมันเกิน limit นะคะความเชื่อของครูมันเกินคำว่า มันไม่มีคำว่ารวยไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้โอ้โหมีหนี้ขนาดนี้แล้วจะมารวยบ้าไปแล้วป่วยขนาดนี้จะมาสวยได้มันบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ไม่มีอยู่ในหัวครูเลยค่ะมันมีแต่คำว่าคนป่วยเนี่ยจะรวยให้ดูคนป่วยเนี่ยจะสวยให้ดูศัลยกรรมไม่ต้องเดี๋ยวสวยให้ดู แล้วเป็นไงคะคาตาไหมทุกคนคาตาไหม คาตาเลยนะคะคาตาเลยสวยสิเนี่ยสวยผมก็สวยอะไรก็สวยไปหมดเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ไม่ใช่แค่สอนไม่ใช่แค่บอก แต่ให้เห็นและให้ดูเลยนะคะว่าจริงในจริงทุกอย่างผมสวยหน้าสวยขึ้นรอยเหี่ยวย่นหายไปไม่ได้ฉีดไม่ได้โบท็อกไม่ได้ร้อยไหมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ความรวยก็ไม่ต้องพูดถึงมันก็เพิ่มทวีคูณไปตามที่คุณเห็นนั่นแหละ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นฝึกค่ะฝึกจากข้างในนะคะเหมือนการจูนจิตตัวเองทุกวันนี้เราหลงไปจูนให้คนอื่นมากไปลืมจูนตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนหันกลับมาจูนจิตตัวเองพอเราจูนจิตตัวเองได้มากพอเราจะจูนจิตคนอื่นได้อย่างสง่างามเหมือนครูค่ะจูนจิตตัวเองทุกวันแล้วก็เป็นอย่างที่ครูจูนจิตทุกวันถามว่าจูนจิตได้เบอร์นี้ไม่มีบททดสอบเหรอมีค่ะใหญ่ด้วยแต่มันคือเรื่องรองแล้วค่ะมันคือเรื่องที่ครูไม่ได้โฟกัสมันคือเรื่องที่แบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่องมันแบบนี้อ๋อมันเกิดขึ้นนะมันตั้งอยู่นะเดี๋ยวมันก็ดับไปนะ